ถนนเรียบงานเนี้ยบต้องยกให้รถบดซาไก สวัสดีครับพี่ๆกลับมาพบกันที่ P&P อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ออฟพาชมรถบดไซส์ใหญ่กับเจ้าคันนี้เลยซาไก SV 900 DV คันนี้จะมีสเปคอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมรอบตัวรถกันเลยครับ สำหรับสเปคคันนี้นะครับจะเป็นรถบดสั่นสะเทือนล้อเรียบ มาพร้อมห้องเก๋งน้ำหนักรถ 18.9 ถึง 19.7 ตัน วางเครื่องยนต์ 6 สูบ Isuzu 169 แรงม้า ซื้อรถกับ P&P มั่นใจได้เลยว่านำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ 100% ครับสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาชมเครื่องจักรนะครับ P&P เราเปิดให้บริการทุกวัน บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 31 จังหวัดสมุทรปราการ อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม P&P เราไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเครื่องจักรนำเข้าคุณภาพแบบนี้นะครับ วันนี้ออฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ